รองหัวหน้าพรรคก้าวไกลเชียร์นายกเลือกอาวุโสอันดับหนึ่งนั่งผบ.ตร.มั่นใจไร้คลื่นใต้น้ำตามต่อกับการเปิดรายงานคดีจับกุมผู้ต้องหา8ตำรวจลูกน้องบิ๊กโจ๊กที่เอี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์ที่รัฐสภาพลตำรวจตรีสุพิศาลภักดีนฤนาถรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลในฐานะอดีตผู้บังคับการกองปราบปรามให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในฐานะประธานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตร.ที่จะมีการประชุมกันในวาระสำคัญเพื่อเลือกผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือผบ.ตร.บอกว่านายกมีอำนาจตามมาตรา 77 ของพรบตำรวจแห่งชาติโดยเลือกรองผบ.ตร.ที่มีอาวุโสประสบการณ์ความรู้ความสามารถในการสืบสวนปราบปรามซึ่งเป็นมาตราที่บังคับให้นายกใช้ดุลพินิจในฐานะผู้นำองค์กรในการคัดเลือกพลตำรวจตรีสุพิศาลกล่าวต่อว่าปัจจุบันที่มีเหตุการณ์การโอนถ่ายอำนาจของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.ที่เป็นแคนดิเดตผบ.ตร.แต่มีการตรวจค้นบ้านและพบว่าลูกน้องมีความเกี่ยวข้องกับเส้นทางการเงินเว็บพนันออนไลน์ก็เป็นเรื่องประจวบเหมาะแต่ก็ไม่เกินคาดเดาเพราะเป็นแคนดิเดตที่ถูกเฝ้ามองอยู่ที่มีการคาดเดาว่านายกจะเสนออย่างไรก็ตามวันนี้เร็วที่สุดคือการเลื่อนออกไปแต่หากจะพิจารณาต้องชี้แจงเหตุผลของบุคคลที่เลือกมาและหากให้นิ่งที่สุดก็คือการเลือกหมายเลขหนึ่งจากคุณลักษณะเฉพาะมองว่าจะไม่มีคลื่นใต้น้ำเชื่อว่าจะเป็นที่ยอมรับของสังคมตำรวจเพราะพรบตำรวจฉบับนี้มุ่งเน้นอาวุโสประสบการณ์ความรู้ซึ่งแคนดิเดตคนที่1ก็มีครบถ้วนแน่นอนแต่คนอื่นๆก็อยู่ที่นายกจะชี้แจงเหตุผลอย่างไรซึ่งจะมีคณะกรรมการ6ตำแหน่งจะเป็นตัวชี้จากการนำเสนอวิสัยทัศน์ของแคนดิเดตรองผบ.ตร.ถ้านำเสนอคนที่มีเหตุผลน้อยที่สุดนายกก็ต้องชี้แจงและฟันธงพลตำรวจตรีสุพิศาลกล่าวเมื่อถามว่าการตั้งผบ.ตร.รอบนี้มีความแคลงใจเยอะควรต้องเลื่อนการประชุมวันนี้เพื่อเคลียร์ปัญหาก่อนหรือไม่ก็ตอบว่าหากประชุมคงจะมีผลกระทบในการประชุมถึงข้อครหาดีที่สุดคือการชักออกจากบัญชีและพิจารณาแค่3คนถ้าไม่ชักออกแล้วก็ต้องดันกันต่อก็เลื่อนการพิจารณาออกไปแต่ก็มีความจำเป็นต้องเอาเบอร์1มารักษาการแต่ถ้านายกใช้อำนาจเลือกเบอร์4มารักษาการก็จะต้องรักษาการยาวเหยียดไม่ผ่านการประชุมของกตร.มีคลื่นใต้น้ำแน่นอนและมีการเขียนคำร้องเนื่องจากเบอร์1มีสิทธิ์ฟ้องร้องคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องกับการร้องเรียนซึ่งใช้เวลา30วันคงจะรู้ผลแพ้ชนะถามว่าหากมีคลื่นใต้น้ำเป็นไปได้หรือไม่ที่จะได้ผบ.ตร.ส้มหล่นพลตำรวจตรีสุพิศาลหัวเราะก่อนจะกล่าวว่าเป็นไปได้แต่ตามสิทธิ์ก็ถือว่าไม่ได้ส้มหล่นเมื่อถามว่าการที่นายกเป็นพลเรือนจะทำให้การตัดสินใจยากขึ้นหรือไม่พลตำรวจตรีสุพิศาลกล่าวว่าเป็นพลเรือนก็ง่ายขึ้นมีความสะดวกถ้าการพิจารณาไม่ได้เป็นไปตามอาณัติใครถามว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ยังมีโอกาสที่จะได้เป็นผบ.ตร.ในอนาคตหรือไม่พลตำรวจตรีสุพิศาลกล่าวว่าถ้ายังอยู่ก็ต้องได้เป็นครั้งหน้าถ้าตั้งใจทำงานไม่มีข้อครหาเขาก็ต้องได้แต่แน่นอนว่าต้องมีกระบวนการเตะตัดขากันอยู่แล้วเพราะเป็นพวกเหาะเหินเดินอากาศได้เมื่อถามว่ามองว่าสุดท้ายการประชุมวันนี้จะเป็นอย่างไรก็ตอบว่าตนอ่านเกมว่าดีที่สุดก็คือเลือกเบอร์หนึ่งยึดตามกฎหมายระบบอาวุโสความรู้ความสามารถเบอร์หนึ่งน่าจะเหมาะสมที่สุดเพราะอาวุโสกว่าคนอื่นๆคลื่นใต้น้ำน้อยสุดหรือแทบจะไม่มีเลยเพราะอยู่อีกแค่ปีเดียว ด้านรายงานการจับกุมผู้ต้องหาและ 8 ตำรวจลูกน้องบิ๊กโจ๊กที่เอี่ยวกับพนันออนไลน์หลังจากเกิดเหตุกรณีการบุกบ้านบิ๊กโจ๊กและตรวจค้นตามหมายค้นของตำรวจ PCT ความคืบหน้าในวันที่ 26 กันยายนที่ผ่านมากองบัญชาการตำรวจนครบาลหรือบชน.พลตำรวจตรีทิติแสงสว่างผบชน.ได้รับรายงานจากเหตุจากพลตำรวจตรีธวัชเกียรติจินดาคนสนองผบกน. 5ระบุว่าก่อนหน้านี้ในวันที่ 20 มิถุนายนถึงวันที่ 21 กรกฎาคมที่ผ่านมาร้อยตำรวจเอกฤทธาดาเครือสุขรองสารวัตรสอบสวนสน.ทุ่งมหาเมฆได้รับการประสานจากพันตำรวจโทมนชัยบุญเลิศรองผู้กำกับวิเคราะห์บก.สอท.5 ในฐานะเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการ PCT4 ว่าให้ตรวจสอบพบการกระทำความผิดของเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์เปิดให้บริการเล่นการพนันออนไลน์และมีการโฆษณาผ่านแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียจำนวนมากและแอปไลน์ด้วยตรวจสอบกลุ่มผู้ต้องหาบางส่วนถึงบัญชีที่ใช้ในการโอนเข้าออกในเครือข่ายพนันออนไลน์ที่มีอยู่ในพื้นที่ของสน.ทุ่งมหาเมฆ 26 กรกฎาคมพนักงานสอบสวนจึงได้ขอศาลอาญากรุงเทพใต้ออกหมายจับและติดตามจับกุมผู้ต้องหาในเครือข่ายนี้เอาไว้ได้3ราย 28 กรกฎาคมที่ผ่านมาประกอบไปด้วย 1 นายณัฐวัฒน์พิมพ์สวัสดิ์ตามหมายจับศาลอาญากรุงเทพใต้ 26 กรกฎาคม 66 2 นางธัญนันท์สุจริตชินศรีตามหมายจับศาลอาญากรุงเทพใต้ลงวันที่ 26 กรกฎาคม 66 และ 3 นางสาวอรณีทองอรุณตามหมายจับศาลอาญากรุงเทพใต้ลงวันที่ 26 กรกฎาคม 66 โดยผู้ต้องหาทั้ง 3 รายถูกแจ้งข้อหาร่วมกันจัดให้มีการเล่นหรืออุบายล่อโฆษณาชักชวนโดยตรงหรือโดยอ้อมให้เข้าเล่นพนันหรือเล่นทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานสมคบกันโดยตกลงกันตั้งแต่2คนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฟอกเงินและได้มีการทำผิดฟอกเงินเพราะเหตุที่ได้สมคบกันหรือร่วมกันฟอกเงินจากการขยายผลการจับกุมทั้ง3รายในวันที่ 28 กรกฎาคม 2566 ที่ผ่านไปนั้นจึงได้มีการออกหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มเติมในข้อหาเดียวกันอีก 23 รายและสามารถจับกุมตัวได้แล้ว 17 รายซึ่งในจำนวนนี้มีทั้งตำรวจและพลเรือนในด้านของตำรวจนั้นมีตั้งแต่ยศ10ตำรวจเอกจนกระทั่งพันตำรวจตรีพันตำรวจเอกไปจนถึงพลตำรวจตรี